สวัสดีครับเพื่อนๆ นี่คือพระปิดตาสะดือใหญ่หลังแบบหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าอรัญญิกาวาสครับ สององค์บนคือพระที่สร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก หรือที่นิยมเรียกกันว่าสะดือใหญ่ยุคต้นครับ สององค์ล่างคือพระที่สร้างในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า พระทั้งหมดเป็นพิมพ์สะดือใหญ่หลังแบบมีลักษณะคล้ายๆกันเพื่อนๆสามารถแยกแบบง่ายๆเปรียบเทียบขนาดกันสะดือใหญ่ยุคต้นจะมีขนาดที่ใหญ่กว่าเล็กน้อยครับ เพื่อนๆท่านใดมีแบบนี้หรือมีพระปิดตาหลวงปู่เฮี้ยงวัดป่าพิมพ์อื่นๆอยากขายผมยินดีรับเช่านะครับ ขอบคุณครับ